Hey! Master Key! One, two, three, hey! แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมจะเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเราเอ่ยอยากบอกจึงไปถึงบ้านให้รีบโทรหา เฮ้ยเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้คุณเอากลับไปใจเก็บรักษา เต้นไปเลยคุณแม่จำเนี่ยเต้นไปเลยคุณแม่ อ๋อร้องเพลงนะคะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ย ฮ่า ชูมือสูงๆไปเฮ้
ทำไมเพลงนี้บทบาทน้อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
ตั้งใจจะชมจะชมบทบาทเจ๊อะ
เจ๊ เจ๊กลัวเต้นค่อม
สู้เขาไม่ได้เฟ่สู้เขาไม่ได้
ฮะ เนี่ยสู้เขาไม่ได้เดี๋ยวไปเช็คหลังก่อนว่าหลังเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ต้นต้นกับเดียฝากผลงานนิดนึงดีกว่าครับ
อ่าต้นฝากก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับตอนนี้ก็ขอฝากซิงเกิลที่ร้องไปวันนี้แล้วกันนะครับเป็นเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
จ้า
ชื่อเพลงว่า
Long trip
Long Trip นะครับ ก็สามารถฟังได้แล้วทุกที่เลยนะครับ ทุกสตรีมมิ่งเลย
อืม
แล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Music Cream ครับ
อืมอ่ะเดียวแล้วจ้ะลูก
ของ Dearis ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่ เพลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะปล่อยประมาณกลางๆ ปี หนูจะอัปเดตใน Facebook ใน Instagram นะคะ
เออ
แล้วก็ ไอ จี TikTok พิมพ์คำว่า Dearis Doll เนี่ยนะคะ D E A R I S แล้วก็เว้นวรรค D O L L นะคะ หนูจะอัปเดตผลงานก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่อง แล้วก็ละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ว้าวนะอ่า
โอเค เอาละครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นต้นนะครับ และเดียนะครับ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากเลยนะคัะ
บ นี่คุณปุ๋ย
เงียบกันทั้งตำบล
ค่ะ
ลืมไว้หรือเปล่า
ทำไมอะฮะ
เต้นซะขนาดนั้นเนี่ย
ก็มันแหมเพลงมัน
ปีนี้เท่าไหร่
ก็ใกล้จะหกสิบแล้วที่เต้นแบบนั้นคือกลัวเสียชื่อ
หกสิบแล้วอะนึกดูดิ
backup ตักลีลาเก่าลีลา
ตอนนั้นพี่ปุ๋ยก็เป็นแมนนะ
โมก่อนไม่ยอมแต่งหญิง
อ่า
พอแต่งหญิงปุ๊บโอ้โหคราวนี้แต่งหน้าทุกวันโบกเข้าไปโบกเข้าไปโบกเข้าไปพอวันหนึ่งอุ้ยตาย เราไม่แต่งหน้า
อืม
ใช่
เราจะรู้เลยว่าหน้าเราเนี่ยผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่บกพร่องแล้วสิ่งที่บอกอายุมากแต่เราก็ชะล่าใจ
อืม
เดินไปด้วยหน้าสดๆที่ตลาดเอ๊ะดาราก็เลยแก่ๆคนนี้มันชื่ออะไรนะกลับบ้านเลยค่ะกลับบ้านไปส่องจกดูเลยส่องจกแล้วเฮ้อเอาคุณผู้ชมค่ะสังเกตไปตามกระปุ๋ยเลยนะคะว่าวันนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเหมือนปุ๋ยในวันนั้นหรือเปล่าริ้วรอยรอบดวงตาเกิดขึ้นร่องน้ำหมากลากน้ำลึกมีเยอะมากริ้วที่แบบว่าโอ้โหแปดริ้วอายบริเวณนี้คิ้วขมวดมีสีผิวกระดำกระด่างลูกขุมขนที่แบบว่าเบ่งบานกว้างมาก
เออ
อืม
ยาวไปถึงคอแต่เผอิญโชคดี
ค่ะ
ได้เจอกับไตรเรจิน่ากระปุกสีแดงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาแบบนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าไม่มีเครื่องสำอางแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะดูเลยค่ะแล้วปุ๋ยก็ทำแบบนี้มาบ่อยมากนานมากเกือบสิบปีแล้วขออนุญาตล้างให้เห็นนะคะคุณตาชลุตตุชลาวัยใกล้หกสิบไม่มีเครื่องสำอางแล้วแต่ผิวหน้า
จะเป็นยังไง
ได้แบบนี้้ริ้วรอยรอบดวงตา
น เออ
ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นตีนกาและร่องน้ำหมากเป็นไงฮะวันนี้ขอบอกเลยค่ะคุณพิสูจน์ได้ใช้เพียงแค่หนึ่งไม้พายต่อหนึ่งพวงแก้มแบบนี้แล้วก็แทนทั้ง eye cream รอบดวงตาที่บอบบาง
โอ้ได้หมดเลย
day cream ยามเช้า
คือทาได้ทั้งหน้า
night cream ยามค่ำคืน
โอ
ดูสิมันชุ่มฉ่ำแล้วแบบว่าสังเกตได้เลยหลายคนนะคะที่ไม่เคยใช้วันนี้อยากให้คุณโทรมาและโทรให้ทันนะคะเพราะว่าวันนี้มีเพียงแค่สองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายที่
้ อืม
ไม่เพิ่มไม่แล้วนะไม่เพิ่มนะวันนี้
นำมาให้เท่านั้น ไม่เพิ่มค่ะง่ายๆเพียงแค่คุณโทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอีกครั้งนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณจะได้รับสิทธิ์คือหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้ยังไม่พอค่ะให้
ว้าว
micellar foam
ว้าว
หนึ่งขวดเต็มๆแบบนี้
พอไหม
และก็อ่ะ
พอ
ให้ body lotion กลิ่นหอมผู้ดีอังกฤษให้หน้ากากผ้าอีกห้นึ่งชิ้นทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้ราคา
อะไร โอ อีกหนึ่ง
แปดพันหกร้อย บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เช้า สิบห้า บาทเย็น สิบห้า บาทจัดส่งฟรีรูดการ์ดบัตรเครดิตได้แล้วของส่งถึงมือค่อยจ่ายเงิน
เฉพาะโฟมก็ยิ่งกว่าคุ้มแล้ว
ล้างหน้าต้องล้างให้สะอาดถ้าล้างไม่สะอาดทุกอย่างมันคือสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลนี่คืออายไลเนอร์กันน้ำ
โอ้ทางนี้เลย
โอ้ย
และนี่คือลิปสติกที่จูบไม้หลุดอย่างนี้แล้วคุณใช้เพียงแค่หนึ่งปั๊มแบบนี้แล้วแปะไว้อย่างนี้อ่ะคุณดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ง่ายๆแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะไม่ทิ้งคราบออกเลยนะคะรีบกดเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ห้าชิ้นแบบนี้ราคา แปดพันหกร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้า ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ใช่ปุ๋ยคนเดียวที่ออกมาบอกอาหมูดิลกทองวัฒนา หกสิบห้า ปีนะคุณปุ้ยพิมลวันนะคุณปนัดดาวงผู้ดีนะคุณปานธนพรคุณกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์และดีว่าของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยสายแล้วนะคะอย่ามัวรอรีค่ะกดเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถม micellar foam แถม body lotion และหน้ากากผ้าทั้งหมดห้าชิ้นนี้ราคาเต็มคือ แปดพันหกร้อย บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใครที่ยังไม่เคยใช้รีบกดเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะอย่ามัวรอจ้าโปรแบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งเคล็ดลับความงามจากหลายๆคน
ใช่
ก็อย่าลืมครับติดตามเราได้ทุกวัน
จันทร์ถึงพุธ
แน
กับรายการมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับ
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับน้องป้ออนนบ
เออแจ็คอ้าวมันไม่ขอเลยเหรอ
ไอจีไปถามเขาแล้วไงว่าขอไปร้องได้ไหม
มันบอกต้องมันเป็นลายลักษณ์อักษร